วันนี้วันพระใหญ่นะคะ ขึ้นมาไหว้พระบนบ้านค่ะ วันพระใหญ่ มาขอพรจากคุณพระรัตนตรัย ให้คุ้มครองปกปักรักษา <coughs> ลูกเต้าบ้านนี้ให้มีความสุขความเจริญ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าให้มีภัยอันตรายอันไหนมาใกล้มากายค่ะ ขอพรคุณพระให้คุ้มครองลูกหลานทำมาค้าขึ้นนะคะ เจริญในหน้าที่การงานทุกอย่างให้อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดปลอดภัยทุกอย่างนะคะ ขอให้ลูกเต้ามีความสุขความเจริญ หายเคราะห์หายโศก หายโรคหายภัยนะคะ สาธุ